นิยายเรื่อง กำนันพ่อลูกอ่อน ตอนที่เจ็ด ค่อยๆปรับตัว เหนือเดือนปั่นจักรยานไปส่งทองแท่งที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กน้อยยิ้มอย่างมีความสุขไปตลอดทาง เวลาเจอชาวบ้านข้างทาง ร้องถามร้องทักว่า วันนี้ใครไปส่ง ทองแท่งก็จะตอบเต็มปากเต็มคำว่า แม่เดือนครับ เหนือเดือนก็ได้แต่ยิ้มให้ชาวบ้าน จริงๆเธออยากจะจอดจักรยานแล้วอธิบายให้ชาวบ้านฟังว่า เธอเป็นพี่เลี้ยงของทองแท่ง แต่ทองแท่งเรียกเธอว่าแม่เดือนก็เท่านั้น ส่วนฐานะระหว่างเธอกับกำนันทองแท้ก็คือ ลูกหนี้กับเจ้าหนี้เท่านั้น เธอไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขา นอกเหนือไปจากนี้ แต่หญิงสาวก็ไม่มีเวลาหยุดอธิบายให้ใครได้รับรู้ เพราะต้องรีบพาทองแท่งไปให้ทันเข้าแถวเคารพธงชาติ พอปั่นจักรยานมาถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ครูชบายืนต้อนรับอยู่หน้าประตู เมื่อเห็นเหนือเดือนจับมือทองแท่งเดินไปถึงหน้าประตู เด็กชายก็ยกมือไหว้คุณครูชบา และก่อนจะเดินเข้าไปในอาคารเรียน ทองแท้ก็หันมาพนมมือไหว้เหนือเดือน สวัสดีครับแม่เดือน ตอนเย็นแม่เดือนอย่าลืมมารับแท่งนะครับ ค่ะ ตั้งใจเรียนนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นแม่เดือนมารับ เด็กน้อยยิ้มกว้างเต็มใบหน้า แล้วเดินเข้าไปในอาคารเรียน คุณครูประตูเวรมองคนที่ทองแท่งเรียกว่าแม่เดือน ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย เหนือเดือนยิ้มให้ครูชบา แล้วก็เดินกลับมาที่จักรยาน เธอต้องรีบกลับบ้าน เผื่อว่ากำนันทองแท้จะมีอะไรให้เธอทำเพิ่ม นอกเหนือจากงานเป็นพี่เลี้ยงของทองแท่ง เธอจะได้ขอค่าแรงเพิ่มอีกนิด จะได้หมดหนี้ไวๆ นาทีนี้ไม่ว่างานจะหนักงานจะเบา เธอก็ทำหมดแหละ พอปั่นจักรยานกลับมาถึงบ้าน เจ้าหนี้ของเธอก็เดินลงบันไดมาพอดี เหนือเดือนจอดจักรยานไว้ใต้ต้นมะม่วงกะล่อน เธอเดินเข้าไปดักหน้าเขาและถามว่า กำนันจะไปไหนคะ ไปทำงาน เดือนขอไปทำงานด้วย เธอก็ทำงานเป็นพี่เลี้ยงทองแท่งแล้วไง คอยไปรับไปส่ง และดูแลทองแท่งให้ดีก็พอ ทองแท่งไปโรงเรียนแล้ว ตอนนี้เดือนว่าง เดือนอยากทำงานเพิ่ม ทองแท้หรี่ตามองคนตัวเล็กตรงหน้า อยากได้ค่าแรงเพิ่ม ใช่ค่ะ ตัวเล็กเท่าลูกหนูนา เธอจะทำอะไรได้ สายตาดูถูกของเขาทำให้เหนือเดือนเชิดหน้าขึ้น เดือนก็เป็นลูกชาวนาหลานชาวไร่คนหนึ่ง ถึงจะไม่ได้ทำงานหนักในไร่ในนามานานแล้ว แต่ถ้าให้ทำ เดือนคิดว่าเดือนทำได้ค่ะ หรือกำนันไม่อยากจ่ายเงินค่าจ้างเดือนเพิ่ม เพราะกลัวว่าเดือนจะมีเงินให้หักหนี้ได้หมดเร็วขึ้น แล้วกำนันจะไม่ได้กดขี่แรงงานเดือน กำนันทองแท้ ถอนหายใจ คนอย่างเขาไม่คิดจะเอาเปรียบใครอยู่แล้ว อยากทำงานนักเหรอ ก็ได้ เขาจัดให้ ใบหน้าสวยบิดเบ้เหยเก เมื่อต้องอยู่ท่ามกลางกองขี้วัวแห้ง แต่เพื่อเงินเธอจะทน เธอจะไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่คอยวาสนา ห้าบาทต่อหนึ่งกระสอบ นั่นคือค่าแรงที่กำนันทองแท้ให้เธอ จากการทำงานตักขี้วัวแห้งใส่กระสอบปุ๋ย เหนือเดือนอดแย้งในใจไม่ได้ว่า เขาไม่มีงานอื่นให้เธอทำแล้วเหรอ ทำไมต้องให้เธอมาตักขี้วัวด้วย แต่ก็นั่นแหละ เธอเป็นลูกหนี้เขา แล้วเธอจะเลือกอะไรได้ แม้ตำบลคำคุยใหญ่จะมีพื้นที่กว้าง ครอบคลุมภูเขาหลายลูก แต่จำนวนประชากรและบ้านเรือนนั้นไม่มากเท่าไหร่ ใครเป็นใคร ชาวบ้านจึงรู้จักกันไปทั่ว ดังนั้นทุกคนจึงรู้ว่าเหนือเดือนเป็นหลานของตาพุกกับยายนิ่ม เวลาลูกน้องของกำนันทองแท้เดินผ่านคอกวัว พวกเขาจึงพากันเอ่ยทักทาย บางคนก็แวะมายืนพูดคุยกับหญิงสาว เพราะไม่ได้ทำงานหนักมานานแล้ว เพราะต้องมาใช้พลั่วตักขี้วัวใส่กระสอบปุ๋ย เหนือเดือนก็ออกอาการเหนื่อยไว เหนือเดือนตักขี้วัวใส่กระสอบได้แค่สามกระสอบ เธอก็ต้องเดินออกจากคอกวัวไปหาที่นั่งพัก เจ้านายและเจ้าหนี้พาหญิงสาวมาปล่อยไว้คอกวัว แล้วเขาก็ขับรถสำรวจนา พอวกกลับมา เขาก็เจอว่าเธอนั่งหลับกอดพลั่วอยู่ใต้ต้นมะขาม ทองแท้ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ที่คอกวัว แล้วเดินเข้าไปหาเธอ เหนือเดือนนั่งหลับตา พิงต้นมะขาม แล้วกอดพลั่วไว้ในสองแขน เพราะหลับตาหญิงสาวจึงไม่รู้ว่ามีคนมาหยุดอยู่ตรงหน้า และกำลังจ้องมองเธออยู่ กระทั่งเขาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยถากถางว่า อะไรกัน เพิ่งได้แค่สามกระสอบ ก็มานั่งพักแล้วเหรอ ชาตินี้จะใช้หนี้หมดไหม คำทักถามทำให้ดวงตาคู่สวยลืมขึ้นทันที เธอมองหน้าเขาอย่างไม่พอใจ และพร้อมจะเอาเรื่องอย่างเต็มที่ ก็แค่นั่งพักไม่ได้คิดจะเลิกทำซะหน่อย เหนือเดือนว่าแล้วใช้พลั่วปักลงบนดิน ค้ำยันตัวเองลุกขึ้นยืน คนอย่างเธอฆ่าได้ หยามไม่ได้ กำนันทองแท้ขยับไปยืนพิงต้นมะขาม เขากอดอกมองยายลูกหนูนา ลากพลั่วกลับไปที่คอกวัว แล้วเริ่มตักขี้วัวใส่กระสอบอย่างแข็งขัน ยามเธอเงยหน้าขึ้นมา และมองมาที่เขา ชายหนุ่มก็ยิ้มอ่อนบาง ทั้งเลื่อนคิ้วขึ้นสูงเป็นเชิงท้าทาย อยากรู้นักว่าเธอจะทำได้สักแค่ไหน เหนือเดือนตั้งใจตักขี้วัวใส่กระสอบอย่างแข็งขัน เธอจะไม่ยอมให้เขามาดูถูกเธอได้หรอกนะ เธอจะใช้หนี้เขาให้หมดในชาตินี้แหละ แต่ตักไปตักมา ยังไม่ทันถึงหนึ่งกระสอบ เธอก็ปวดหลังปวดเอว หญิงสาวจึงยืดตัวขึ้น ค้ำเอว แต่พอมองไปทางต้นมะขามแล้วเห็นว่ามีคนจ้องคอยจับผิด เธอก็ฮึดสู้ก้มลงตักขี้วัวใหม่ แล้วเขาจะเสียใจที่ท้าทายเธอ เตรียมเบิกเงินมาจ่ายให้เธอได้เลยพ่อกำนันทองแท้ เหนือเดือนตักขี้วัวได้แค่หกกระสอบ เธอก็ต้องยอมแพ้ให้กับสังขาร ปวดหลัง ปวดแขน และล้าไปทั้งตัว เธอหยุดแล้ว แต่คนที่ยืนมองเธอจากต้นมะขามยังไม่หยุดมองเธอ แต่ถึงเขาไม่หยุดมอง แต่เธอจะหยุดทำแล้ว ไม่ไหว ปวดหลัง เหนือเดือนวางพลั่วลง ปัดมือสองสามที แล้วเดินไปหาคนที่ยืนอยู่ใต้ต้นมะขาม สีหน้าท่าทางของเธอเลิ่กลั่ก เพราะทำไม่ได้ อย่างปากพูด ทำให้กำนันทองแท้ยิ้มขำ พอเธอเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าเขา ชายหนุ่มก็ปั้นหน้าขึงขัง รอฟังว่ายายลูกหนูนาตัวน้อยจะพูดอะไร เหนือเดือนกระแอมไอ ก่อนจะเอ่ยบอกเขาว่า เดือนเพิ่งนึกได้ว่า ต้องไปทำข้าวกลางวันช่วยแม่ล้วน แล้วต้องเตรียมตัวไปรับทองแท่งด้วย วันนี้คงไม่ได้มาตักขี้วัวแล้ว แต่กำนันอย่าลืมลงบัญชีไว้ด้วยนะ ว่าวันนี้เดือนตักได้หกกระสอบ กำนันทองแท้ อมยิ้ม ตาคมเป็นประกายวิบวับ เขาขยับตัวยืนตรง แล้วมองไปทางขี้วัวหกกระสอบ ชายหนุ่มพยักหน้า ก่อนจะหันกลับมาพูดกับลูกหนี้สาวว่า ฉันจะลงบัญชีไว้ ก็แล้วกัน ว่าได้ตั้งสามสิบบาท เก่งจริงๆ คนถูกว่าประชดประชัน พยายามข่มอารมณ์ไว้ เหนือเดือนเชิดหน้าขึ้นอย่างทะนง ถึงจะแค่สามสิบบาท แต่มันก็เงิน กำนันอย่าโกงเดือนก็แล้วกัน ทองแท้หัวเราะในลำคอ เขาปั้นสีหน้าจริงจัง ตักให้ได้สักร้อยกระสอบก่อนเถอะ แล้วค่อยมากลัวว่าฉันจะโกง พูดจบ ร่างสูงก็เดินไปยังรถมอเตอร์ไซค์ แล้วขับออกไปจากคอกวัว ปล่อยให้คนงานสาวที่ตักขี้วัวได้ตั้งหกกระสอบ มองตามเขาด้วยสายตาอาฆาตแค้น เขามันคนขี้เยาะเย้ย ขี้ดูถูก คอยดูเถอะ อย่าให้ถึงทีเธอบ้างก็แล้วกัน เหนือเดือนไม่คิดเลยว่าการออกแรงตักขี้วัวแค่หกกระสอบ จะทำให้เธอปวดเมื่อยไปทั้งตัวขนาดนี้ เมื่อกลางวันหลังจากกลับมาจากคอกวัว เธอทำกับข้าวกลางวัน หลังจากกินข้าวเสร็จ เธอก็ล้างไข่เป็ด ต้มน้ำเกลือ ช่วยแม่ล้วนทำไข่เค็ม พอถึงเวลาบ่ายแก่ๆ เธอก็ปั่นจักรยานไปรับทองแท่งที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เมื่อพาทองแท่งกลับมาถึงบ้าน เธอก็หุงหาอาหารทำข้าวมื้อเย็น และสอนการบ้านทองแท้ พอตะวันตกดิน ยิ่งล่วงเลยเวลาไปนาน เหนือเดือนก็ยิ่งรู้สึกว่าอาการปวดตามเนื้อตามตัวมันมากขึ้นเรื่อยๆ ทองแท่งสังเกตเห็นว่าแม่เดือนขยับตัวลำบาก ทั้งยังเอามือค้ำบั้นเอว และสีหน้าแสดงถึงความเจ็บปวดด้วย พอเขาทำการบ้านเสร็จ เก็บสมุดใส่กระเป๋าเป้ใบเล็กเรียบร้อยแล้ว เด็กน้อยจึงถามแม่เดือนว่า แม่เดือนปวดเอวเหมือนย่าล้วนเหรอครับ ให้แท่งเหยียบให้ไหม แท่งเหยียบแล้วหายเป็นปลิดทิ้งเลย แท่งเก่งนะครับ แท่งเหยียบให้ย่าล้วนบ่อยๆ แม่ล้วนเองก็สังเกตเห็นอาการของเหนือเดือน และท่านก็รู้ว่าเธอไปตักขี้วัวมา แม่ล้วนจึงคิดว่าเธอน่าจะปวดหลังปวดเอวมาก ท่านจึงบอกว่า ให้เจ้าแท่งมันเหยียบเอวให้เถอะแม่เดือน มันเหยียบเก่ง เหยียบแล้วสบายตัว หายปวดเมื่อยได้เลยนะ พอย่าล้วนชม เจ้าตัวน้อยก็ยิ้มกว้าง หันมามองหน้าแม่เดือน อย่างรอคอยคำตอบ ทองแท่งอยากแสดงฝีมือเหยียบเอวให้แม่เดือนเต็มที่ ความปวดเมื่อยที่บั้นเอวทำให้เหนือเดือนพยักหน้า ยอมให้ทองแท่งได้แสดงฝีมือ เจ้าแท่งจึงรีบวิ่งไปหยิบเอาเสื่อมาปู และวิ่งไปเอาหมอนมาให้แม่เดือน เหนือเดือนนอนคว่ำลงบนเสื่อ พอเด็กน้อยขึ้นมาเหยียบ บนเอวเธอทั้งตัว หญิงสาวก็หลับตาลง มันสบายจริงๆ อย่างที่แม่ทองล้วนบอก มิน่าล่ะ สมัยเธอยังเป็นเด็ก ตากับยาย ถึงชอบให้เธอเหยียบเอวเหยียบหลังให้บ่อยๆ ดีไหมครับแม่เดือน ดีมากเลย แท่งเก่งมาก แบบนี้แม่เดือนต้องเลี้ยงขนมซะแล้ว แท่งไม่อยากกินขนมหรอกครับแม่เดือน แท่งอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าเขียว ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเขียว ตั้งอยู่ที่เพิงใกล้กับศาลากลางหมู่บ้าน ทั้งหมู่บ้านก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดียว นี่แหละ ได้สิครับ งั้นพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเราไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านป้าเขียวกัน พรุ่งนี้เป็นวันหยุดพอดี เธอจะได้ให้รางวัลเด็กน้อยเป็นก๋วยเตี๋ยวสักหนึ่งชามก็แล้วกัน เหนือเดือนหลับตาลง ถอนหายใจเบาๆ ทำงานได้ค่าแรงสามสิบบาท เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวทองแท่งชามละสามสิบ ถึงจะไม่ได้กำไร แต่อย่างน้อย เธอก็ไม่ขาดทุนแหละ วันพรุ่งนี้เธอจะไปตักขี้วัวใหม่ จะตักให้ได้มากกว่าหกกระสอบก็แล้วกัน เจ้าของค่าแรงสามสิบบาท เดินขึ้นเรือนมา ทันได้ยินที่เธอบอกว่าจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวลูกชายเขา พอเห็นว่าทองแท่งกำลังเหยียบเอวเหยียบหลังให้เธออยู่ ทองแท้ก็ยิ้มขำ อ้าว กลับมาแล้วเหรอ พ่อแท้ แม่ทองล้วนทักขึ้นเมื่อเห็นลูกชายเดินขึ้นมาบนเรือน ทองแท้ เพิ่งกลับมาจากประชุมเรื่องการจัดงานลอยกระทงที่ศาลากลางหมู่บ้าน ครับแม่ ทองแท้ยิ้มให้มารดา แล้วเดินไปนั่งบนเตียงกับท่าน กินข้าวมาหรือยังลูก กินแล้วครับ แล้วที่ประชุมเขาว่ายังไง เอาตามเดิมที่เคยประชุมกันไว้ หรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ตามเดิมครับ วันนี้ไปประชุมเพื่อแบ่งหน้าที่กันทำ ยิ่งใกล้วันงาน พ่อแท้ก็ยิ่งยุ่งมากขึ้น ดีนะที่ได้แม่เดือนมาคอยดูแลเจ้าแท่งให้ ครับ ปากพูดกับแม่ แต่ตาจับจ้องไปที่ลูกชายกับลูกหนี้ แม่ล้วนย่นคิ้วเข้าหากัน มองตามสายตาลูกชาย ถ้าพ่อแท้จะมองแบบคนปกติทั่วไป มองกัน ไม่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แบบนี้ แม่ก็คงไม่ว่าอะไร แต่นี่มองแปลกๆ มองให้ชวนสงสัย เหนือเดือน นอนนิ่งตั้งแต่ได้ยินเสียงกำนันทองแท้แล้ว เธอกะว่าจะรอจนเขาเดินเข้าไปในห้อง แล้วจึงจะบอกทองแท่งว่าพอแล้ว เธอหายเมื่อยแล้ว แต่นอนนิ่งอยู่นาน คนตัวโตก็ไม่ไปสักที เธอไม่อยากนอนคว่ำอยู่แบบนี้เป็นเป้าสายตาของเขา เหนือเดือนจึงตัดสินใจบอกทองแท่งว่า แม่เดือนหายเมื่อยแล้วค่ะ ทองแท่ง พอแม่เดือนบอกว่าหายเมื่อยแล้ว ทองแท่งก็ลงมานั่งข้างแม่เดือน รอกระทั่งแม่เดือนลุกขึ้นนั่ง มองหน้าเขา ทองแท่งยิ้มกว้าง รีบทวงสัญญาอีกครั้ง เพราะกลัวว่าแม่เดือนจะลืม พรุ่งนี้แม่เดือน อย่าลืมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแท่งนะครับ ไม่ลืมค่ะ แต่ก๋วยเตี๋ยวป้าเขียวชามใหญ่นะ ทองแท่งตัวเล็กนิดเดียว จะกินหมดเหรอ หมดสิครับ ถึงแท่งจะตัวเล็ก แต่พุงใหญ่นะ เด็กชายพูด พร้อมกับดึงเสื้อขึ้น โชว์พุง โอ้โห พุงใหญ่จริงๆด้วย เหนือเดือนว่าพลางยื่นมือไปยุ่มพุงน้อยๆเบาๆ ทองแท่งจักจี้จึงขยับตัวยุบยิบและหัวเราะ เหนือเดือนยิ้ม เธอหยอกเย้าทองแท่งด้วยการใช้มือ ยุ่มไปตามเนื้อตามตัวของเด็กตัวน้อยเบาๆ ทองแท่งจึงทิ้งตัวลงนอนดิ้นยุกยิกและหัวเราะลั่น แม่เดือนกลัวว่าทองแท่งจะหายใจไม่ทัน เธอจึงหยอกล้อเพียงแค่เล็กน้อยแล้วหยุด แต่เด็กน้อยกลับตบพุง แล้วบอกให้แม่เดือนยุ่มพุงเขาอีก เหนือเดือนหัวเราะเอ็นดู เธอยุ่มพุงกลมๆเบาๆ อีกครู่หนึ่ง แต่พอเธอหยุด ทองแท่งก็จะอ้อนขอให้เธอทำอีก เหนือเดือนจึงต้องยุ่มพุงน้อยๆต่อ เสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยหยอกล้อกันของแม่เดือนกับทองแท่ง จึงดังลั่นเรือน และพลอยทำให้ผู้ใหญ่สองคนที่นั่งมองอยู่ยิ้มตาม แม่ทองล้วนยิ้มและมองทั้งสองคนด้วยสายตาเอ็นดู ครู่หนึ่งท่านก็หันไปมองลูกชายที่นั่งอยู่ใกล้กัน เพราะแม่ทองล้วนสงสัยว่าทำไมทองแท้ไม่รีบไปอาบน้ำอาบท่า จะมานั่งเฝ้าท่านทำไม แต่แม่ทองล้วนก็ต้องขมวดคิ้วมุ่น เมื่อเห็นลูกชายระบายยิ้มเต็มใบหน้า สายตาที่มองพี่เลี้ยงเด็กและลูกชายก็อ่อนโยนในแบบที่ท่านไม่เคยเห็นมาก่อน ผู้สูงอายุส่ายหน้าน้อยๆ พลางเกิดคำถามขึ้นในใจ ยังไงกันล่ะเนี่ย พ่อกำนันทองแท้